หลังบ้าน
โง่ไอ้ควายทำเหี้ยไม่เป็น
เย้ยสั่งเหยียบศพดิสั่งเหยียบศพดิ
กลับมาเหยียบศพดิกลับมาเหยียบศพดิกลับมาเหยียบศพดิกลับมาเหยียบศพกลับมาเหยียบศพ ใครแค่ดีใครแค่ยังไม่ยังไม่เข้ามาวะ
เล่นดึงเพื่อนกันไวๆหน่อยดิกูเห็นเพื่อนโดนอุ้มไปตลอดเลยเฮียมึงอุ้มเพื่อนโคตรช้า
น้องปอนพี่ขอโทษครับ
ใช่ครับแต่พี่จันให้ผมคมๆเลย
หลังบ้านเราโดนแล้วปอนเมื่อกี้
แกงเราเงียบนะตอนนี้ ในไฟมึงต้องคุยกันนะ
กูขอโทษช็อตที่กูขำตรงนั้นนะเพื่อนกูไม่ได้ตั้งใจ
เอาช็อตกูกลัวเฮียนะเมื่อกี้
กูแอบขำนิดหน่อย
กูนึกว่าแบบจะจะไหวแล้วอ่ะไฟมันจะจริง
เราให้ดูภาพ
พี่น้องที่มึงบอกว่าให้ดันขึ้นไปเอาศพเพื่อนอ่ะ วิ่งตามมึงเลยนะ
เฮียกูก็วิ่งตามไปมึงดูแม่งดักดิโคตรเยอะไอ้ยี่
เจ็ดแม่ไม่อยู่เป็นบยาทุเล
มันเล่นยี่หกสล็อตหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยผู้หญิงแม่งครึ่งแก๊งไปแล้วอ่ะไอ้สัตว์กูยังงงจะแพ้ได้ไงวะ
หญิงแม่งตบหัวแรงแข็งตี
คนเราคนเรายี่สิบเอ็ดคนเมื่อกี้คนเรายี่สิบเอ็ดคน
แม่งแทงรัวอย่างเดียวเลย
ไอ้เจฟแคทแล้วก็ไอ้ฟูจิแคท
เล่นมาแล้วตะกี้ตอนรีบแคทก็โง่ในอุโมงค์ที่อยู่ก็แคทไปเลย
มีใครเปิด Roblox ก็ปิดก่อนนะเว้ย
ผมเปิดแค่ไฟอิน
นะกูบอกแล้วนะใครเล่น Roblox อยู่นะไอ้สัตว์ เข้าไปเช็คก่อนไอ้เหี้ยไหน on Roblox ไว้อะเดี๋ยวเจอกูอะ
อันนี้ไอ้ฮันนี่
แต่ละคนนี่น่ากลัวชิบหายเลยกูจัดเต็มหัวไม่ค่อยจะตายกันเลย
เขาไม่แรงว่ะหมู หมูหมูเขาไม่แรงว่ะ
โค้ดมึง on Roblox ไว้ไหน
สัตว์
ไม่แรงว่ะเพื่อน
โค้ด
สเปคไม่ถึงอะเอาง่ายคือแบบคอม ทำไมวะเพื่อน ใครซื้อใคร
ใส่นาโนใส่นาโน
เออลืมใส่นาโนไอ้เหี้ย
แพงชิบหายเลย ไม่เอาอะแพง กูเอาไปด่ามันก่อนขายแพง
ได้ออกวอลคนหนึ่งวะ สองคน สามคน
ไอออสการ์ตามไปเจนี้
บอกเน็ตมันเนี่ยพี่ เน็ตเป็นอะไรอีกแล้วก็ไม่รู้
อ๋อไอ้เหี้ยบอกแล้วเนี่ยเห็นไหมลี่
มีแต่ปัญหามีแต่อะไร
กูบอกแล้วเนี่ย
ไม่ใส่นาโนว่าแล้วมันต้องมีพวกออทิ
แต่ถ้ามันชนะได้ต้องสื่อสารให้มันชัดเจนให้มันได้ยินกันหน่อย
ไอ้ลี่มึง
คุยกันให้มันรู้เรื่องไงเงี้ย เออ
ก็เปิดอะไรไม่ขึ้นอีกแล้วอะไรวะ
ที่อาบน้ำให้กูดิที่อาบน้ำสเปรย์ ด่วนด่วน อะไร อะไร
เฮ้ยมีใครยังไม่มาค่ายทหารอีกปะเนี่ย ที่มาดิน้อง
เขาอยู่ข้างหน้าไม่ใช่หรอ
น้อยจังวะมึงทำอะไรวะ
สองร้อยเจ็ดสิบเมกเล่นได้ที่กูเล่นร้อยเมกเนี่ย
ตอมอแล้วมึงเนี่ยปะ
กลางแบบไหน
มาขอบวงมาขอบวง
มึงดูเน็ต
อะไรไปมึงเลิกเช็คไปไอ้หมู
เออวันลืม
มึงเอ๋อเปล่าเนี่ย
นั่งกับพี่เหน่งเปล่าไอ้เจ๊จะได้ลง
พี่เหน่งก็ได้ไม่ต้องเสือก
ไอ้กูกูขอตอมอรอบหนึ่งนะ
ไอ้
ทันปะ
มอนมอนมันไม่ใช่รอย
ตอมอทันปะตอมอทันปะ
ไม่รู้เลยพี่อยู่กูดาวเท่าไหร่ไม่รู้
มัน
ไม่ไม่รู้อะทันทันทันโบตอบมาเลย
ทันไหมนะพี่
ไม่แล้วมาผิดฝั่งอ่ะเนี่ย
อยู่ฝั่งเมื่อกี้เนี่ยหมูเอ้ย
ไหนวะ
ที่
เล่าใหญ่นะไอ้สัตว์
มันประกาศตอนไหนวะ สามทุ่มยี่สิบห้า
พี่เกือบรอดนะ
มาหน่อยดิมามาคุยกันหน่อยดิน้อง ลงมาดิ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 
ไอ้มาเข้าบอกว่าสองคน
พอรถใครมาทำไมล็อกไม่ได้วะ
ใครยังไม่มาปะ
เหลือเวลาอีกสี่นาทีต้องเข้าวง
ทำไมเหลือยี่สิบเอ็ดฮัลโหล ไอโบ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 รีต่อมอคนหนึ่งแล้วก็มีเจฟอืมสวยเอ้ย
อันนี้ยี่สิบเอ็ดคน
กูขอกูขอดีๆเลยนะเว้ยไฟเนี่ยมึงมึงเล่นกรุ๊ปกรุ๊ปกันหน่อยนะตีตายแล้วดึงศพแบบดึงศพมันไวๆหรือว่าแบบถ้าเห็นเพื่อนตายมึงพยายามดึงเพื่อนไวๆหน่อยเว้ยมันอุ้มไปแล้วมันทิ้งไกลเว้ยมึงจะไปกู้เพื่อนยากเว้ยเนาะ ใครเปิด Roblox ปัญญาอ่อนอยู่มึงปิดก่อนเลยนะไอสัตว์ถ้าแพ้ story นี้นะ
ในไฟคออันนี้
เข้าเข้าสาม
พูดกันหน่อยเว้ยแบบมึงเวฟเสียงให้หน่อยเว้ยเวลาแบบเพื่อนพูดอะไร
เข้าสามสิบเลยพี่น้อง
ไอ้เบิ้ลมายังอ่ะ
กำลังเนี่ย
นั่นแหละไม่มีอะไรเลยกูขอให้แบบมึงดึงเพื่อนไวๆยืนแข็งๆกันหน่อยเว้ย เล่นใกล้ๆเพื่อนกรุ๊ปๆกันไว้เว้ย เห็นเพื่อนเล่นตรงไหนเล่นตรงนั้นเว้ยแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรเลยอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่น้องเอาใหม่เอาใหม่ reset reset reset
ดูภาพก่อนเพื่อน
เล่นเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิม
ถ้าแบบศพ
ไม่ต้องงอมไม่ต้องงอม
ปาปาปาไม่ได้แพ้สัตว์แพ้ fight เดียวไอ้เหี้ย งอมทำเหี้ยอะไรใครงอมกูด่าด้วย
ไหนใครงอม
ขึ้นรถเลย
ไม่ชนครับไม่ได้ชนนะ ไม่จอดนาน
เจ็ดเจ็ด
ใช่ผม ไม่น่าใช่
จังหวะลงไฟนะมึงลงมาแล้วมึงวิ่งมากรุ๊ปกันนะ มากรุ๊ปก่อนแล้วค่อยแบบโซนอ่ะเข้าใจปะ
ไอโบขยับ
มาไม่ถึงปะฮัลโหล
รอยโบรอยโบคนไอโบรีต่อมา
อีกสองนาทีเราต้องเข้าแล้วพี่ก็ครบสิบห้านาที
ได้ โบ้มาใคร
มากับคิตตี้
ไหนวะคันคันไหน
มันเข้านานอย่างไวโบอ่ะ
เข้าหลังทันไหมทันใช่ปะ เข้าหลังได้ไหม
ยังยังไม่ต้องรีบหรอกรีบรอก่อนก็ได้สองนาที
อืมหมายถึงว่าถ้ามันมาไม่ทัน
เข้าหลังได้พี่
โอเคโอเค
ไม่ต้องย้ายมือตอนเมื่อกี้ผมแคสผมเข้ามาจอยังไม่หายดำเลยกูตายเลย
เอาหน่อยนะเว้ย
ฮัลโหลพี่หนูไม่เห็นวงอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กูจะลงช้าแล้วกันนะ อาไฟเอาให้อยู่
ที่ปุ๊บต้องเข้าเลยนะ
ใครลั่นลั่นให้หน่อยนะเว้ยไอ้เหี้ย ดึงดึงเพื่อนดึงอะไรด้วยมองเพื่อนเยอะๆจะไหลอย่าไหล
ตีแล้วดึงตีแล้วดึงไม่ต้องตีต่อ
ช็อตไหลเดี๋ยวมันมาเองเนาะ
มีโฟกัสเหมือนเดิม
ไอ้เหี้ยต้องเข้าแล้วแหละงั้นอ่ะไอ้เหี้ยโบช้าชิบหาย
อ่าคิตตี้ลงขึ้นสะพานหนึ่งขึ้นรถไปข้างนอก
ไปไปไป รีนานจังวะไอ้เหี้ย คิตตี้มึงต้องรอไอ้โบ
มานะ
ไล่ชนรถไปก่อน
ชนไปชนไปเอาผ่านชนเอาผ่าน ชนไปคอหน่อยคอหน่อยน้อง อย่างเงี้ยไปใส่
มึงเอามึงเอาเอาสักคันหนึ่งไล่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 เอาผ่านเอาผ่านเอาผ่านน้องเอาผ่าน
โอแลมโบข้างหลังบ้านมันว่า
มาตกปืนมาตกปืนมาตกฮัลโหล
ไม่รีบไม่รีบชนก่อนชนก่อนชนก่อน
ชนรถชนรถมาออกไป
เอาวางมาตกคนนึง
มาตกตัวนึง
ต้องให้ฝั่งที่เราจะลงอ่ะอยู่ฝั่งบ้านเรานะจำไว้
มาอยู่พี่ลบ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 
รอเอ็มพีนะ
มันจะวาง
รอนะรอรอ
แล้วมันวางแล้ว
เพื่อนเราใครหล่นเพื่อนเราใครหล่น
ชนเข้ามาพี่
เฮ้ยเฮียผมผมผมโดนยิงพี่มันนะผมตกนะผมตกนะ
ไหนตรงไหน
ฝั่งบ้านเรา
มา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 ฝั่งบ้านเราเร็ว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 
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
ฝั่งบ้านเรา
แล้วต้องลงแล้วเพื่อนตายแล้วต้องลงแล้ว ตรงเตเดียมนะ
รวมรวมรวม
รอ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 เพื่อนรอเพื่อนก่อนเดี๋ยวเพิ่งกรุ๊ปกรุ๊ปก่อนกรุ๊ปก่อน
รอรอกรุ๊ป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 
ออกมาออกมาออกมา
ตัวรู้ก่อน
มามา
กรุ๊ปกรุ๊ปอยู่ไหน
มาพี่มา
สวยน้องเซตศพไปเซตศพไปบ้านเราบ้านเรา เอาเพื่อนมาเอาเพื่อน
สอง
เซตไปเซตไปเซตไปน้องรับเล่นเล่นตรงเล่นตรงอันนี้เล่นตรงอันนี้น้อง ขวาขวาขวา
อีพีหลังบ้าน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 
มาดันมามาดัน
ปล่อยปล่อยพี่มินิพี่มินิพี่มินิอีพีหลังบ้านพี่มินิพี่มินิพี่มินิ
ไปเติมเติม
มันมันจะเกิดมันจะ
หลังบ้านไม่ช่วยหลังบ้านนะเพื่อนไอ้เส้นหลังบ้านนะทุกช่วยหลังบ้าน
เอ้ยหลังบ้านพี่หลังบ้านเราดูเข้านะ
เราไปกันเราไปกันเราไป
ใจเย็นไหวไหว
เออไว้ใจหลังบ้านไว้ใจหลังบ้านไว้ใจหลังบ้าน
เซตไปเซตไปเซตต่อไปไอ้โบดิมันทะลุมาไม่ต้องถอยมา
เฉพาะหลังบ้าน
โง่ไอ้ควายทำเหี้ยไม่เป็น
เฮ้ยสั่งเหยียบศพดิสั่งเหยียบศพดิ
กลับมาเยี่ยมศพดิกลับมาเยี่ยมศพดิกลับมาเยี่ยมศพดิกลับมาเยี่ยมศพกลับมาเยี่ยมศพ
กลับมาเหยียบกลับมาเหยียบกลับกลับมาเหยียบ
เอ้ย
กลับบ้าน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 ให้หมดกลับบ้าน
ก็กลับ
กลับบ้านมาเอ้ยมึงกองศพดีๆดิกองศพดีๆกองศพดีๆกองศพดีๆกองศพดี
เป็นศพดีๆดึงมา
ทำศพหน่อย
กลับมากลับมา
อย่าอย่านัวพี่อย่านัวอย่านัว
ขอบวงเลยน้องขอบวงเลย
ตรงกูตรงกู
เซตมา
คือรถคือรถกับศพ
มีดได้มีดนะน้อง
ชิวชิวเลยชิวเลย
ชนะเราคินคีเลยมึง
ขึ้นไปรับขึ้นไปรับขึ้นไป
ตรงมีดมีด
รับ
รับรับหน้ารับหน้าน้องรับหน้า
มีนันจะเกินมีนันจะเกินเพื่อนเปลี่ยนมีมีตรงนั้นจะเกินไอ้หลังบ้านไปชุบคนนี้หลังบ้านไปชุบคนนี้
คนชุบคนนึง
พี่พี่น้องพี่
กูแบ็ค
มันมาหัวเขียวเห็นปะ
คนเดียวคนเดียวคนเอ้ยอย่าแย่งกันเลยมึงเข้าใจปะเนี่ยน้อง
ยืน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 จะต้องไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน
ไม่แย่งกันไม่ต้องแย่งกันอย่าอย่า
เจอขอไฟเว้ยไอ้มึงเจอขอไฟ
อย่าล้มอย่าล้ม
เจอขอไฟเจอขอไฟ
แหมมีตัวโง่สั่งแผน
ไปไปไปเหี้ยแต่ไอ้สัตว์มีแต่แก่ๆอยากเสือกสั่งไฟไอ้สัตว์แก่มึงอยากเสือกสั่งไฟเหรอไอ้แก่ไอ้แก่ไอ้เหี้ย
อุ้มศพออกหน่อยดิพี่อุ้มศพออกหน่อยอุ้มศพออกหน่อยดิขยับศพกันหน่อย
เจอขอไฟเจอขอไฟเว้ย
ขยับศพออกมากันหน่อย
เจอขอไฟเจอขอไฟ
โอ้มันนิดเดียวไม่ต้องโยกแล้ว
ไปแก่จะตายแล้วยังเสือกมาสั่งไฟไอ้สัตว์ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยให้แวบเดียวพอแก๊งมึงไอ้ควาย
เอาไปตดเดียว
ไอ้ลูกกูลูกกูอยู่
กินยังไม่ทันหายเหม็นเลยเหี้ย
แก๊งมึงก็หายแล้วไอ้สัตว์
กินยังไม่หายเหม็นเลยสัตว์
นี่เล่นแล้วเหรอไอ้เหี้ย
กูไม่ต้องตีอ่ะกูแค่ถุยน้ำลายใส่หัวแก๊งมึงก็ตายห่าหมดแล้วไอ้เหี้ย
เล่นแบบนี้กลับไปเลี้ยงหลานเข้าวอดิเข้าวอ
ครั้งที่หนึ่ง
ใครไม่เข้าวออ่ะ
รอเนี่ยไอ้วงยูพีเดี๋ยวมึงรีบ
โอเคใครยิงรถ
พี่พี่จีตัวจริงเลยวะ
เราอยู่ในวง
กูจะขับออกไปยังไงวะอืม
โลพี่จีพี่จี
ดีจริง
ไอ้เหี้ยแต่
ออก เข็นออก
มึงเอามานี่ดิ
อย่าอย่าได้ เอ็ม เค ทู อ่ะ
ทีนี้มึงมีคมมา
มึงไปใช้ไอ้นี่ดิไอ้เช็คไอ้ปืนอะไรนะน้องที่มึง
บายคาบายคาบาย
ไอ้เส
ครับยาวิ่งหนูเหลือหนึ่ง
เอาอันนี้เอามา
เอาเอาวอลมินป่ะเอาวอลมินป่ะ
เสมึงเอากูไหมล่ะ
ไปไหน
มาดิมาดิมาดิ
เอ็ม เค ทู นะ
มาดิเออ
ไปต่อไปสั่งไอ้นี่วะ
กูกูโดนกูโดนกูโดนคนแก่ด่าพ่อในอุโมงค์ไอ้สัตว์แม่งหลุดด่าพ่อ
อะไรอย่างมึนเลย
มันบอกกูแก่พ่อมึงอ่ะมันบอกกู
ที่นี่แม่ง มันไม่ดีเหรอวะไอ้อะ
ให้เรามีแต่
เตงไม่อยู่ไอ้อะเอ้ยอันนี้โรงพยาบาลปะเนี่ยไอ้เหี้ย
บาบาเสร็จละ
ไอ้ไปเซ็ตไอ้นี่ไปขยาวิ่งหมดอ่ะเนาะ
ไม่มี
กูเอ็มพีหมดแล้วนะ
เอ้ยมาใครจิ๊ดจิ๊ด
พี่ว้าหมดด้วยพี่
เอานะจากที่กูเดามาจะเล่นอุโมงค์เล่นดีพีกันเลย
เออมันก็เล่นอุโมงค์อะไรที่เป็นรูๆมัน
มึงโดนกูแน่รอบเนี้ยกูลงหลังไฟ
ขอเข้าแค่ครั้งนะผมกลัวแค่อีกรอบนี่
ฟอร์มเนี่ยบ้านมันเอาให้มันตบบ้านเกิดเรามึงเสียหน้าจัดเนี่ย
เออรอโดนตบบ้านเกิด
ไปไปน้องไปไปกูไม่ได้เกิดที่นั่น
ใช่เหรอพวกเราอุโมงค์ตั้งเกิดว่า
มันเกิดมันเกิด
กูเก็บได้ปะกูเก็บไอ้แครอทได้ปะ
มันเกิดถึง
ไม่ได้พี่ไม่ได้เก็บแครอทไม่ได้
ไม่ไม่ใช่แก๊งเต็มใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ห้ามหมอ
ใช่เราอยู่เราอยู่อีกเวอร์นึงอะทำอะไรไม่ได้เลย
ประเทศเลย
อุโมงค์ข้าวที่อุโมงค์ข้าว
ไอ้เหี้ยเขามีอ่ากิจกรรมนายกไง
ไม่ไม่ไม่มันมันน่าจะเล่นอุโมงค์อีกนะ
ไอพี่โนมผมย่อยปืนทิ้งเลยดีป่ะ
อุโมงค์มึงบนอุโมงค์มึง
ปืนเสีย
ย่อยได้เหรอ
มันย่อยแล้วมันมันได้กล่องตีคืนนะ
มันย่อยได้มันย่อยได้
เด้ลงมา
ไม่สภา
อุโมงค์เมืองบนนะอุโมงค์เมืองบนนะครับ
อุโมงค์เมืองบนวิ่งไม่ได้นะพี่น้องอะไร
เหี้ยอุโมงค์นั้นก็วิ่งไม่ได้ครับ
อุโมงค์เอซใช่ไหมพี่
ไม่ต้องใช้ก็ได้นะผมบอกเลยไม่กินไปไม่ได้ช่วย
เหมือนเหมือนเดิมเลยเนาะแต่เต็มหน้าไม่หมด
แล้ววิ่งแบบบังวิ่งเลย
เออ เวลามึงดันขึ้นไปมึงรอเพื่อนก่อนนะมึงปุ๊บปุ๊บไปด้วยกันเลยถ้ามึงวิ่งแยกๆไปมันเป็นยาก
ไม่แต่พวกมึงเก่งอะแต่ว่ากูรู้พวกมึงเก่งว่าถ้ามึงไปกับเพื่อนอะยังไงเพื่อนก็ชุบมึงได้ถ้าถ้ามึงตายถ้ามึงไปตายคนเดียว
กันได้
เออ
เอาให้ถ้าแบบเล่นหนึ่งชุบหนึ่งอะไรเงี้ยคุยกันต้องคุยกันเลย จะไปก้มโง่สองคนก็ตายหานะบอก
ประชาชนนี่เอ๋ยจัด
มีแต่ว่ามีหลังแต่ว่ามีหลังบ้านกูปิดกันโหดจัดเลยนะเมื่อกี้
โอเคโอเคสุดมาก
อันนี้เดียวขอแค่ไว้ใจไว้ขอแค่ไม่แบบไม่มั่วไม่มั่วพอยอ่ะ
มามั่วทรงอ่ะ
เห็นไอ้บอลไปยืนมองอยู่
อย่ามาอย่ามาขัด
ไปหลังบ้านหลังบ้าน
ปองหัวให้ดันขึ้นไปดันขึ้นไปอ่ะไปไปไปขับไปไปไปอย่าแย่งอ่ะอย่าแย่งอ่ะเอาง่ายอ่ะ
มันปิดยากเว้ยมันลุมแทงกันอ่ะ
ไม่ถ้าถ้าได้ศพเยอะแค่แบบเรียกเพื่อนกลับมาแล้วก็แบบเหยียบเป่าวงอ่ะ
เอ้ยมามาเอายาวิ่ง
แล้วกองศพอ่ะกองศพอย่าลืมว่าต้องกองศพดีๆนะมันจะได้ทะลุยาก